สวัสดีครับ รีวิวเกษตรยุคใหม่ครับผม นี่คือเชอรี่สีทองนะครับ ไซส์ขุนนะครับผม ที่จะทำการส่งลูกค้านะครับ วันนี้มีนัดรับหน้าฟาร์ม 300 กว่าตัวนะครับ 350 ตัวนะครับ พี่เขามารับ 300 ตัวนะครับ แต่ว่าผมแถมให้อีก 50 ตัวนะครับ เป็นน้ำใจนะครับ นี่ก็เป็นเชอรี่สีทอง เปลือกทองเนื้อทองนะครับ ก็จะมีอยู่เปลือกทองกับเปลือกสนิมนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อทองเหมือนกันนะครับ ส่วนเปลือกทองเปลือกเขาก็จะบางนะครับ มองเห็นเนื้อในนะครับ แล้วก็เห็นส่วนหัวใจเขาเต้นด้วยนะครับผม นี่นะครับ หอยฟาร์มนะครับ ฟาร์มก็อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับผม อำเภอเมืองนะครับ ในอุบลนัดรับได้เลยนะครับผม หรือจะติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0639919259 ได้เลยนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับผม นี่ก็จะเป็นที่จำศีลไว้แล้วนะครับ จะจัดส่งลูกค้าขาประจำนะครับ ทางไกลครับผม ตรงนี้พี่ชายทางพิจิตรนะครับ สั่งจองมา 100 ตัวนะครับ นี่ก็ได้ทำการแพ็คเรียบร้อยนะครับผม ส่วนนี้ก็นัดรับหน้าฟาร์มนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ ที่นำขึ้นมาให้พี่น้องชมกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นเชอรี่สีทองเนื้อทองครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังสนใจอยากจะหันมาทำเป็นอาชีพเสริมนะครับผม ก็สามารถเลี้ยงได้เลยนะครับผม ไม่ใช่ลูกค้าผมก็สามารถทักมาสอบถามแลกเปลี่ยนประสบการณ์แนวทางการเลี้ยงหอยกันได้นะครับ เพราะว่าผมพร้อมยินดีให้คำแนะนำครับผม สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผม ในการเลี้ยง ในการใช้น้ำ ในการใช้อาหาร ในการเตรียมบ่อเตรียมน้ำนะครับผม พร้อมทุกขั้นตอนนะครับ ที่จะแนะนำสิ่งไหนที่ผมพอรู้จัก แล้วก็เป็นแนวทางที่ผมเคยทำผ่านมาสำเร็จมานะครับ ผมก็ยินดีแนะนำครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ หรือทักมาที่เพจฟาร์มหอยทองโสภาพันธ์ได้นะครับ หรือใกล้เคียงในตัวเมืองอุบล หรือใกล้เคียงก็นัดรับได้เลยครับผม ยินดีออกไปส่งนะครับ หรือเข้ามาศึกษางานที่ฟาร์มได้นะครับ พร้อมแนวทางดีๆนะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับ ตลาดหอยยังไงก็ไม่มีทางตันนะครับตราบใดที่คนยังนิยมทาน ส้มตำหรือตำหอยอยู่ครับผมหอยเอานำไปแปรรูปปรุงอาหารได้หลายเมนูนะครับ รสเด็ดของภาคอีสานนะครับคนอีสานเขารู้กันนะครับคนภาคกลางก็นิยมเช่นกันนะครับหอย มีเชอรี่สีทองเชอรี่ธรรมดาแล้วก็หอยโข่งหอยปังหอยขมนะครับ มีโปรตีนสูงนะครับเพราะว่าเขาเป็น สัตว์น้ำนะครับแล้วก็ทานพืชน้ำเป็นอาหารครับผม นี่นะครับ เชอรี่สีทองเนื้อทองนะครับ ไซส์ขุนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะ เตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังศึกษาก็ มาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับกับแนวทางดีๆในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ หรือทุกหอยนะครับเพราะว่าที่ฟาร์มของเราก็ เลี้ยงทุกหอยนะครับหอยขมหอยโข่งหอยปังนะครับเชอรี่ธรรมดาแล้วก็เชอรี่สีทอง มีเปลือกทองเปลือกสนิมนะครับผมอยาก แนะนำพี่น้องทุกท่านนะครับให้เลี้ยงทั้งสองเปลือกนะครับเพราะยังไงก็เป็นเนื้อทองเหมือนกันครับ สังเกตที่เนื้อเขานะครับ นี่นะครับ เนื้อจะเป็นสีเหลืองทองนะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ นี่ก็จะเป็นไซส์ขุนนะครับ เป็นไซส์ขุนคะไซส์นะครับ ที่ยังพอมีแบ่งปันนะครับ ที่ยังพอมีแบ่งปัน ทักมาสอบถามได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมคลิปนะครับขอบคุณจากใจครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิป ต่อไปกับแนวทางดีๆในการเลี้ยงหอยนะครับ เลี้ยงยังไงให้โตฟักไข่ยังไง ให้ได้ผลดีนะครับผม เข้ามาแชร์แล้วก็เข้ามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ กับแนวทางดีๆครับผม นี่นะครับ เชอรี่สีทองเนื้อทองเปลือกทองนะครับ ก็จะมีไข่ด้วยนะครับวันนี้ กำลังแพ็คเตรียมจัดส่งครับผม นี่นะครับ เขาก็จะเป็นธรรมชาติของเขานะครับ เล่นน้ำประมาณนี้นะครับ ในขอบบ่อนะครับ ถ้าเขามีพืชน้ำก็จะเกาะตรงพืชน้ำนะครับ แต่ตอนนี้คือนำขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ ตัวที่ไม่ได้ทำการจำศีลนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงแต่เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ